พระแม่ยานางเรือจงปราโมทโปรดรับเครื่องที่กรรมสังเวยก็จงมีจิตเมตตารับเครื่องบูชาทั้งมาลาและธูปเทียนที่ได้จำนงเรียนน้อมถวายสัพพะอุทวันตรายก็จะได้มาแผ่วพานขอพระแม่ยานาง
พิธีบวงสรวงพระภูมิเจ้าที่และเซ่นไหว้แม่ย่านาง พิธีกรรมอันศักดิ์สิทธิ์ที่ได้รับการยอมรับตามความเชื่อแต่โบราณ ว่าการคารวะบูชาก่อนนำเรือไปใช้ จะได้รับการปกปักรักษาคุ้มครองป้องกันภัย กองทัพเรือจึงได้จัดพิธีบวงสรวงเรือพระราชพิธีจำนวน สิบสี่ ลำ ณ พิพิธภัณฑสถานแห่งชาติ โดยผู้บัญชาการทหารเรือเป็นผู้เจิมเรือ ปิดทอง ผูกผ้าสี คล้องพวงมาลัย โปรยข้าวตอกดอกไม้ตามประเพณี นอกจากเสริมสิริมงคลยังสร้างขวัญกำลังใจแก่ฝีพายและกำลังพลประจำเรือ ที่จะถวายงานในพระราชพิธีเสด็จพระราชดำเนิน ถวายผ้าพระกฐิน โดยขบวนพยุหยาตราทางชลมารค เนื่องในโอกาสพระราชพิธีมหามงคล เฉลิมพระชนมพรรษา หก รอบ ยี่สิบแปด กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ณ วัดอรุณราชวราราม ราชวรมหาวิหารซึ่งมีกำหนดจัดขึ้นในวันที่ ยี่สิบเจ็ด ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด พระราชพิธียิ่งใหญ่ที่ประสงค์นิกรชาวไทย และชาวต่างชาติต่างเฝ้ารอคอยที่จะได้ชม ขบวนเรือพยุหยาตราทางชลมารคในครั้งนี้ มีการจัดเตรียมเรือพระราชพิธี แปด ลำเข้าร่วม ประกอบด้วยเรือพระที่นั่งสุพรรณหงส์ เรือพระที่นั่งชั้นสูงสุด ซึ่งเป็นที่ประทับของพระมหากษัตริย์และพระบรมราชินี เรือพระที่นั่งอนันตนาคราช ที่ประดิษฐานพระพุทธรูปสำคัญหรือผ้าพระกฐิน ในขบวนพยุหยาตราทางชลมารค เรือพระที่นั่งอเนกชาติภุชงค์ เรือพระที่นั่งรองโขนเรือรูปนาค และเรือพระที่นั่งนารายณ์ทรงสุบรรณรัชกาลที่เก้า โขนเรือจำหลักรูปพระนารายณ์สี่กร ประทับยืนหลังพญาครุฑ ที่กรมศิลปากรร่วมกับกองทัพเรือและสำนักพระราชวังสร้างใหม่เพื่อถวายในหลวงรัชกาลที่เก้า ในพระราชพิธีกาญจนาภิเษก
รู้สึกภาคภูมิใจครับ แล้วก็ครั้งนี้เป็น เป็นครั้งที่สองของผมแล้วครับ คือคือดีใจครับ คือไม่คิดว่าเราจะได้มีโอกาสได้มา เป็นนายท้ายเรือครั้งที่สองครั้งนี้ซึ่ง เกิดยากมากสำหรับคนปกติธรรมดาทั่วไปครับนี่ขนาดยังยัง ยังตื่นเต้นนะครับอพอได้ใส่ใส่ชุดแล้วรู้สึกว่ามันแบบมันภูมิใจครับ มันพูดไม่ออกครับ
นอกจากนี้ยังมีเรือเอกชัยเหินหาว เรือครุฑเตร็ดไตรจักร เรือกระบี่ปราบเมืองมาร และเรืออสุรวายุภักษ์ รวมใช้เรือพระราชพิธีจำนวนทั้งสิ้น ห้าสิบสอง ลำ ใช้กำลังพลประจำเรือรวม สองพันสองร้อย นาย ทุกหน่วยงานที่เกี่ยวข้องต่างทุ่มเทแรงกายและแรงใจ เพื่อให้ขบวนพยุหยาตราทางชลมารคสมพระเกียรติ ทั้งอนุรักษ์ซ่อมแซมเรือพระราชพิธี และอาภรณ์ภัณฑ์เครื่องประกอบ การซักซ้อมฝีพาย ศิลปะการแสดงท่าพายที่งดงามและเข้มแข็ง ตามจังหวะเสียงเห่เรือให้เกิดความพร้อมเพรียง
ก็มีความภาคภูมิใจเป็นอย่างมากนะครับที่ได้มีโอกาสเข้าร่วม
และขอเรียนเชิญท่าน
ในขบวนเรือในครั้งนี้ครับ
ผู้แทนหน่วยที่ได้รับเชิญร่วมปักธูปหาง
เป็นครั้งแรกในชีวิตของผมที่ได้มาปฏิบัติงานและก็ลงมาเป็นนายเรืออสุรวายุภักษ์ครับ
ตามท่าน
ทุกคนนะครับที่เป็นฝีพายแล้วก็เป็นในเรือในท้ายเนี่ยก็มีความตั้งใจเป็นอย่างสูง เพื่อที่จะทำให้งานนี้ออกมาดีที่สุดครับ
หลังพิธีบวงสรวงเสร็จสิ้นในวันที่ สี่ กรกฎาคมนี้ กองทัพเรือจะนำเรือทั้งหมดลงน้ำและนำไปจอดไว้ที่อู่เรือธนบุรี จากนั้นจะเริ่มทำการซ้อมย่อยเป็นรูปขบวนเรือในแม่น้ำเจ้าพระยาจำนวน สิบ ครั้ง ซ้อมใหญ่ สอง ครั้งในวันที่ สิบห้า และ ยี่สิบสอง ตุลาคม และซ้อมเก็บความเรียบร้อยในวันที่ ยี่สิบสี่ ตุลาคม ประชาชนสามารถรับชมได้ตลอดสองฝั่งของแม่น้ำเจ้าพระยา ตั้งแต่สะพานพระรามแปด จนถึงวัดอรุณราชวรารามราชวรมหาวิหาร
ปัจจุบันเรือทุกลำมีความพร้อม ร้อยเปอร์เซ็นต์ แล้ว บทเห่เรือเรียบร้อยแล้ว ซ้อมตามเวลาที่กำหนด กองทัพเรือกรมศิลปากรและสำนักพระราชวังจะถวายงานนี้แด่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ให้สมพระเกียรติสูงสุด และจะทำให้ดีที่สุดเพื่อประชาชนคนไทยและพระองค์ท่านครับ
ริ้วขบวนพระราชพิธีเรือพระราชพิธีอันวิจิตรงดงามแห่งเดียวในโลก ที่ชาวไทยและชาวต่างชาติต่างเฝ้ารอคอยรับชม ถือเป็นความภาคภูมิใจในศิลปะวัฒนธรรมของชาติ และครั้งนี้ ยี่สิบเจ็ด ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด จะเป็นอีกครั้งในการสืบสานประเพณี การจัดขบวนเรือพระราชพิธี ที่จะถูกบันทึกไว้ในหน้าประวัติศาสตร์ชาติไทย